สวัสดีครับ มาก่อนเวลานิดนึง อ๋ออีกสิบนาที อยากได้ อยากได้ไอ้ที่จับมากเลยนะมือตาสั่น อ่าสวัสดีครับ ทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูปู่ปัญญา อาทิตย์ นะครับ อาทิตย์วันนี้วันหยุด หยุดแต่ไม่หยุดนะหยุดแต่ไม่หยุด ไม่หยุดยังไงครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หยุดแต่ไม่หยุด เราจะเริ่มที่ เวลา เวลาเท่าไหร่ดี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ยังไม่ถึง ยังเหลืออีกนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมรอ รอทุกท่าน ก็คอนเซปต์เดิมครับ มีคน หรือไม่มีคน มีคนเข้าหรือไม่มีคนเข้า ก็ จะคุยให้ฟังเหมือนเดิมครับ ดี ดีมีไอ้ที่ตั้งไหมลูก ถ้าที่มีที่ตั้งจะดี มือตามัน ภาพมัน ภาพมันสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ตั้งกัน
มือตาสั่น ไปหาให้หน่อยเถอะ
เดี๋ยวมี
มีใช่ไหมอ่า
มี
เพราะฉะนั้นก็คงคอนเซปต์เดิมคือว่าจะมีคน ดูไม่มีคนดู เมื่อตั้งหัวข้อแล้วก็พูด แล้วก็พูด มีใครฟังไม่มีใครฟังก็จะพูด
จะ
เอาไว้ในในนั้นแหละ อ่า เผื่อมีคนมาเห็น ใครฟัง ใครฟัง เกี่ยวกับการฟังนะครับ ในทางพุทธศาสนาต้องบอกว่า สุสุสังรปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ถ้าเราฟัง ด้วยดีตั้งใจฟัง ฟังหาสาระ ฟังหาสาระ ฟังเอาประโยชน์ ไม่ฟัง อย่างจ้องจับผิดนะ ก็อันนี้ตามหลักเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าใครจะมาจ้องจับผิดใคร แต่ตามตามหลักพุทธศาสนาท่านบอกว่าฟังด้วยดี หมายถึงการตั้งใจฟัง ฟังเอาสาระ ไม่ได้ ฟังหาข้อ ข้อผิดพลาดของผู้ผู้พูด เพราะว่าผู้พูดบางทีอาจจะ ไม่ได้ คือในขณะเนาะ บางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่ ที่ที่อยู่ในจิตใจ อยู่ในอารมณ์ก็อาจจะทำให้ ออกมาไม่สมบูรณ์มากนัก อ่า เราก็ต้องเข้าใจกัน อ่า สวัสดีสามท่านครับ สวัสดีสามท่าน ถ้าท่านใดมาแล้วก็ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทักทายได้นะครับผมจะได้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 เอ่ยชื่อให้นะครับผมจะได้เอ่ยชื่อสวัสดีได้ถูกนะครับ ใคร มาถึงแล้ว ก็ ผมจะใช้เวลาไม่นานครับหัวข้อหัวข้อที่ หัวข้อนี้ครับแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับผมผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ
ดูไว้ก่อน
ผู้ช่วยกำลังตั้งกล้องให้อยู่
ได้ อืม
ไม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเขียนนิดเดียวก็พอ
อืมน้ำไป
อันนี้ก็ได้หลานชายครับหลานชายเขา ชอบเรื่องนี้นะครับหลานชาย หลานชายวัยเจ็ดขวบแต่เก่งเรื่องนี้มากนะ
เก้าขวบ
ฮะ
ไว้ก็
เก้าขวบก็บอกอ่าเขาบอกว่าเขาเก้าขวบแล้ว อยู่ปสามปสามเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย แป๊บหนึ่งนะครับ
เห็นหมดแล้วนะ เห็นหมดเลย
อ้าว เห็นหมดแล้วตาตาจะอยู่ตรงไหน
ก็ดูได้ ไม่เห็น ที่เดิมนะ
พอแล้วมั้ง ตาจะไม่ได้ออกจอบ่อยหรอกตาจะตาจะกลับกล้องอยู่
มีคนดูหกคนละ
อ่ะอ่ะโอเค อ่ะสวัสดีครับทีนี้ก็ คงพร้อมแล้วนะครับคงพร้อมแล้วก็ เวลาก็ เรียกสี่นาที ที่จะเริ่มอย่างเป็นทางการก็คือเวลา ศูนย์เก้าสามเก้า นะครับ ศูนย์เก้าสามเก้า เอา เลขดีเลขมงคลสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดคำว่ามงคลให้ฟังด้วยนะครับมีมีแต่มีแต่สิ่งอยากให้อ่ามีแต่สิ่งอยากให้ แต่มันจะสวนทางกัน สืบเนื่องด้วยหัวข้อที่แล้วคือช่องว่าง ผมพูดเรื่องช่องว่างให้ฟังนะครับ ช่องว่าง ช่องว่างคือช่องว่างระหว่างวัย ระหว่างอายุ และระหว่าง ระหว่าง ระหว่างความ ความอุปนิสัยของ ของ ของแต่ละวัย คือ ถ้านิสัย คนอายุมากนะ เมื่อวานเนี่ยผมไป จังหวัดสุพรรณมา อาจารย์ท่านบอกว่าอาจารย์สนองเปลี่ยนจากคนแก่ได้ไหมมาเป็นคนอายุมาก เพราะว่าคนแก่ดูฟังไม่ดี อืม แกไม่อยากเป็นคนแก่ แต่แกอยากเป็นคนอายุมาก <laughs> อยากเป็นคนอายุมาก แกก็ว่าธรรมชาติของคนอายุมากเนี่ย ก็คือมีอะไร ก็อยากพูด อยากแนะนำ อยากบอก อยากสอน อยากบอก อยากสอน เห็นอะไรไม่ดีไม่งามไม่ถูกไม่ต้อง ซึ่งจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนที่อายุมาก ก็ไม่มอง ไม่มองข้าม ไม่มองผ่าน อาจจะมองว่า เออ ทำไมไม่รู้จักปล่อยวาง อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คือบางทีความรักที่ ที่ท่านมีต่อลูกต่อหลานเนี่ย มากเกินกว่าที่ท่านจะมาคิดว่ากลัวลูกหลาน จะ จะรำคาญหรือจะอะไร เพราะ เพราะท่านคิดว่า ถ้ากลัวแล้วไม่บอก กลัวแล้วไม่สอน ก็เหมือนกับ เหมือนกับปล่อยเขา ปล่อยเขา ผลักเขาไปสู่ ไปสู่ทิศทางที่ไม่ดี สู่ ถ้าพูดให้พูดตรงๆก็คือผลักเขาลงนรกนะ อ่า ผลักเขาลงนรกตกเหว ท่านไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ท่านก็เลยเห็นอะไร ก็เลยรีบบอก อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดี อ่า เป็นสิ่งที่ดี เราอย่าเห็นความรัก ของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นสิ่งน่ารำคาญ เป็นสิ่งน่ารำคาญ ขอให้เรา ขอให้เราขอบคุณ อ่า ขอบคุณ อ่า ตอนนี้ก็ จะได้เวลาแล้ว ได้เวลา ได้เวลา อ้อ มีคน สวัสดีใครบ้างเนาะ เดี๋ยวขอ ขอยกขึ้น อ่านชัดๆนะครับ อ่านภาษาอังกฤษ รอวิตี้ นะครับ คุณรอ คุณ คุณอะไรไม่รู้นะครับ กาโตะ ไม่พอ วางยังไงนะครับ ถ้าโต๊ะไม่พอ แนว เฉียงได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าโต๊ะไม่พอแนวเฉียงได้นะครับ แนวเฉียง แนวเฉียงอย่างนี้เหรอ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผม ขอบ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ขอบ ขอบคุณมากครับ สวัสดี สวัสดีคนดูห้าท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีคนดูห้าท่าน บางทีผมก็อาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ คุณไนท์ใช่ไหมครับ คุณไนท์ คุณไนท์ว่าสวัสดีครับ คุณ คุณอะไรนะ คุณ รอน รอน รอนนิติหรือเปล่านะครับ ที่แนะนำก็สวัสดี สวัสดีอีก อีกสี่ท่านที่ไม่ ไม่ได้พิมพ์ชื่อในนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ อ่า พร้อม พร้อมแล้วก็คือเวลาได้ เก้านาฬิกาเก้านาทีพอดีนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาที สำหรับหัวข้อที่อยากจะ อยากจะแชร์ อ่า อยากจะแชร์ อ่า อยากจะแชร์ อยากจะพูดนั่นครับ ก็คือหยุดไม่หยุดนะครับ หยุดไม่หยุด ก็หยุดในที่นี้ถึงจะเป็นวันหยุด วันพักผ่อน แต่เราไม่หยุดที่จะทำกิจกรรมที่ ที่ ที่ดีๆ ที่ดีที่สร้างสรรค์ เพราะว่าบางที การที่เราหยุด เราอาจจะหมายถึงการพลาดโอกาสที่จะได้ทำอะไร เพราะนั้นแม้แต่การพักผ่อนก็ถือว่าเป็นการหยุดของเรานะครับ หยุดคือหยุดไม่ทำงาน การที่เราพักผ่อนไม่ทำอะไร ก็นั่น นั่น นั่นก็คือการ การทำของเขา ของเรา การทำของเราก็คือหยุด ฟังแล้วดูงงครับ การไม่ทำนั่นก็คือทำ การที่เราไม่ทำ ไม่ทำเราพักผ่อนเราวางทุก ทุกอย่าง นั่นเราก็กำลังทำอยู่ สิ่งที่เราทำคือเราวางครับ เพราะฉะนั้นหยุดบางทีก็คือการไม่หยุด การหยุด การหยุดนั่นก็คือการไม่หยุด เอาฟังไปฟังมาจะงงแหละ อ่า หยุดไม่หยุด ก็เอาประเด็นประมาณว่า แม้แต่การหยุดนั่นก็คือการไม่หยุดนะครับ ก็เหมือนกับอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือคำว่า ตัณหา อ่า ตัณหา ตัณหาความทะยานอยาก แต่บางทีความไม่อยากก็เป็นความอยากด้วย เช่น ไม่อยากทำอะไร การไม่อยากทำอะไร นั่นก็คือการอยากที่จะไม่ทำ นะครับ มัน มันก็เป็นประมาณนั้น ก็จะไม่พูดในประเด็นนี้ยาวนักนะครับ หัวข้อ แก้ไขไม่แก้ตัว จะอยู่ประเด็นที่ตรงนี้ครับ แก้ไขไม่แก้ตัว ก็เหมือนหัวข้อนี้เกิดจากการที่ผม ผม อ่า ผม พยายามจะ อืม พยายาม พยายามจะ จะไลฟ์สด แต่ก็ด้วยความที่ยังไม่มีประสบการณ์ยังมีอะไรมากพอ มากพอ ก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ดี ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ดี แต่ผมขอบคุณครับ แต่ผมไม่ ไม่ ไม่ขอ ไม่ขอแก้ตัวครับ แต่ผมพยายามแก้ไขปรับปรุง แก้ไขปรับปรุง ก็ศึกษาวิธี ศึกษาวิธี หาวิธีการ หาวิธีการ ศึกษาวิธีหาวิธีการ ที่จะทำให้สามารถไลฟ์สดได้ และสามารถพูดคุย พูดคุยกับผู้ชมได้ หรือได้ ได้ ได้เห็นท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมคิดอะไรยังไง เพราะว่าไอ้ครั้งก่อนนะคือผู้ชมเห็นผมแต่ผมไม่เห็นผู้ชมไม่เห็นข้อความไม่เห็นอะไร ก็คือสื่อสารกันไม่ได้ แต่ตอนนี้ อ่า แต่ตอนนี้ผมก็เลยศึกษาจนผมสามารถ จนผมสามารถเห็นท่านผู้ชมและพูดคุยท่านผู้ชมได้ อันนี้คือการแก้ไขครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปแก้ตัว อ่า ไม่ต้องแก้ตัวแต่เราแก้ไข เรื่องนี้ผมอยากให้ อยากให้ฝากให้ทุกท่านใช้นะครับ บางทีสิ่งที่เราทำไปผิดไป ถ้าเราไปพูดมันเหมือนการแก้ตัวครับ เราไม่ต้องแก้ตัวหรือไปพูดให้มากความ แต่เราเอาความจริงใจที่เราตั้งใจทำ ทำใหม่ ทำใหม่ เอาความจริงใจที่เราตั้งใจทำ ทำใหม่ ผมเรียกสิ่งนี้ว่าการแก้ไข การแก้ไขนี่จะดี เพราะมีคำพูดว่าคนดีชอบแก้ไข คนดีชอบแก้ไข เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขสิ่งที่ สิ่งที่เราอาจจะทำยังไม่ดี เราอาจจะทำยังไม่ดี ไม่ดีพอ เราทำยังไม่ดี ไม่ดีพอ เราต้องแก้ไขให้มันดีและดีพอ ฟังใหม่อีกครั้งครับ เราต้องแก้ไขให้ดี เพื่อจะได้ดีพอ เพื่อจะได้ดีพอ เพื่อ เพื่อ เพื่อจะได้ดีพอ ดีพอ คำว่าดีพอก็คือทำให้ทุกคนเกิดความพอใจเข้าใจในสิ่งที่เราตั้งใจทำ สิ่งที่เราตั้งใจทำ แล้วก็มันจะออกมาแนว แนวทำให้คนเข้าใจเห็นว่าเราเป็นคน ที่ไม่ ไม่อย่างไงมีความรับผิดชอบ อืม เมื่อทำผิด ก็พยายามแก้ไขปรับปรุง อืม ไม่
ยังไม่รู้
ปัดความรับผิดชอบ ไม่โยนความผิดให้คนอื่น หรือแม้ หรืออย่างน้อย หรืออย่างน้อย เราก็พยายามทำสิ่งนั้น ที่ทำไม่ดีนั้นให้สำเร็จให้ได้นะครับ บางครั้งไม่ดีแต่สำเร็จก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือ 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 ถือว่าใช้ได้ ไม่ดีแต่สำเร็จก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ อันนี้คือ แก้ไข ไม่แก้ตัว การแก้ตัวเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ชอบ ทุกคนไม่ชอบ เราไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบ เราก็ต้องไม่ทำ เราก็อย่าทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ เราอย่าทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ คนอื่นจะยิ่งไม่ชอบมากกว่าเรา เพราะเขาไม่ใช่เรา ขนาดตัวเราเรายังไม่ชอบ อันนี้ผมเองก็เหมือนกันนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้พอใจตัวผม บางทีผมฟังคลิปที่ผมอัด ผมยังรำคาญตัวเองเลย รำคาญตัวเอง รำคาญตัวเอง คือพูดติดอ่างอยู่นั่นแหละ บางทีก็กว่าจะพูดอะไรได้ ไม่ทันใจ อันนี้ขนาดเป็นผม ผมยัง ผมยังไม่พอใจตัวเอง ผมก็คิดว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย เขาจะมาเสียเวลาฟังผมทำไม กว่าจะฟัง กว่าจะรู้เรื่อง โอ้โห ย้ำ ย้ำอยู่นั่นแหละ พูดคำเดิมอยู่นั่นแหละ ไม่ไปข้างหน้าสักที อันนี้ผมเข้าใจได้ครับ อ่า ผมเข้าใจได้ เพราะนั้นก็เลยมาที่หัวข้อที่ว่าแก้ไข ไม่แก้ตัว ผมก็ต้องพยายาม พยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเอง อะไรที่ ที่ยังเป็นข้อบกพร่องอยู่ ก็พยายามปิดข้อบกพร่องนั้น เพราะฉะนั้นผมถึงพยายามเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าผมไลฟ์สดบ่อยมาก ที่ไลฟ์สดบ่อย เพราะต้องการให้มันเกิดความเคยชิน เคย เคยกับสิ่งนั้น เมื่อมันเคยแล้วมันก็จะคล่อง มันก็จะคล่อง แล้วมันก็จะออกมาได้ดี เพราะนั้น กว่าที่เรา กว่าที่เรา กว่าที่ใครสักคนจะไปถึงจุดที่เราเห็นว่าเขาเด่น เขาสง่า เขาเก่งจัง เขาก็เคยทำซ้ำสิ่งนั้น ทำแล้วทำอีก ทำผิด ทำพลาด ทำอะไร อย่างเช่นน้องต้นข้าว อยากพูดถึงน้องต้นข้าวมาก ผมก็ ผมก็ ผมก็ชอบน้อง ชอบน้องเขามาก ผมขนาดโตแค่นี้ ผมยังเอาเรื่องขนาดนี้โตโตค่ะ
ชอบก็ไปสู่ขอสิ
โตขนาดนี้ ผมยังเอาเรื่องของเขามาเป็นแบบอย่าง อ่า มาเป็นแบบอย่าง มาเป็นข้อคิด มาเป็นสิ่งสอนใจ ได้ เรา เราอย่ากลัวว่า เอาอย่างเด็ก เราเราทุกคนสามารถเป็นครูสอนเราได้ครับ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ ยังไงก็ มันอยู่มันสำคัญที่ที่สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำให้เราดูสิ่งที่เขาอยู่ให้เขาเราเห็นสิ่งที่เขาต่อสู้น้องต้นข้าวนี่ ถือว่าเป็นยอดนักต่อสู้มากเป็นเด็กที่ ที่ที่ไม่เกี่ยงไม่งอนไม่เกี่ยงงอนพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อ เพื่อใครครับเพื่อคนที่เธอรัก เพื่อย่าที่เธอรักเพื่อแม่เพื่อครูเพื่อทุกคนและแม้แต่เพื่อ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี นี่คือความสุดยอดเพราะฉะนั้นเราสามารถ เอาสิ่งที่เราเห็นจาก ทุกคนจากทุกสิ่งมาเป็นบทเรียนสอนเราได้มาเป็นบทเรียนสอนเราได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขครับนี่ก็เป็นหนึ่งของเป็นหนึ่งของเรื่องในการแก้ไขก็คือการแก้ไข แก้ไข ไม่แก้ตัวนั่นเองการที่เรา สังเกตสิ่งรอบข้างและนำสิ่งที่อยู่รอบข้าง มาพินิจพิจารณาและมาแก้ไขปรับปรุงตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ การแก้ไขไม่แก้ตัว แก้ไขไม่แก้ตัว ทีนี้ ก็ใช้เวลามาพอสมควรผมจะ ให้ถึง ให้จบที่ ยี่สิบห้านาทีตอนนี้ก็สิบเก้านาทีกว่าๆแล้ว อีกหัวข้อ ที่ผมจะพูดก็คือ รักแท้ดูแลได้ รักแท้ดูแลได้ รักแท้คือรักของใคร ดูแลคือดูแลใคร รักแท้ รักแท้ในที่นี้ ก็คือรัก แบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุด คือรักแท้ที่บริสุทธิ์ ที่ไม่หวังว่าเขาจะให้อะไรคืน เขาจะทำอะไรคืน ไม่ได้คิดว่าความรักที่ให้ ไป จะได้ตอบหรือไม่นี่คือรักแท้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน รักแท้ อันนี้ เราจะหาได้จากที่ไหนจริงๆแล้วรักแท้นี้เราไม่ต้องหาเลยครับ ทุกคนได้หมดทุกคนได้หมด ผมพูดอีกรอบนะครับรักแท้นี้ทุกคน ได้หมดและทุกคนก็มีหมด เพราะทุกคนก็เป็นพ่อทุกคนเป็นแม่ทุกคนเป็นลูกรักแท้ ในที่นี้ก็คือรักของพ่อแม่รักของลูกที่มีต่อพ่อแม่อันนี้เป็นรักแท้ ที่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทนโดยเฉพาะแม่โดยเฉพาะพ่อบางทีลูกอาจจะ รักแท้ก็อาจจะเกิดยากหน่อยอาจจะเกิดยากหน่อยอาจจะเกิดยากหน่อยหมายความว่าอาจจะไปเจอ นั่นนี่มาก่อนถึงจะคิดถึง ความรักนี้ถึงจะเกิดขึ้น แต่ผมเชื่อว่าทุกคน ลูกทุกคน รักพ่อแม่ ผมไม่เชื่อว่าไม่มีลูกคนไหนไม่รักพ่อรักแม่ ผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าลูกทุกคนรักพ่อแม่ เพียงแต่โอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ อาจจะ อาจจะยังไม่มาถึงเขา อา อาจจะยังไม่มาถึงช่วงเวลาที่เขาจะทำ เพราะว่าเขาอาจจะ บางทีภาระของคนเนาะ อ่า เราก็ไม่อยากก้าวล่วง ก็ขอให้เราเข้าใจกันว่าบางทีไม่มีใครไม่รักพ่อแม่นะครับ อืม เพราะฉะนั้นรักแท้ที่บริสุทธิ์คือรักของพ่อแม่ รักของพ่อแม่ รักแท้ที่ดูแลได้ ดูแลใครครับ ดูแลลูก ดูแลหลาน ดูแลคนที่ตัวเองรัก ดูแลได้ตลอด รักแท้นี่ดูแลได้ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะเป็นยังไง จะเสียคน จะเสียสติ จะพิกงพิการ พ่อแม่จะไม่มีวัน ทิ้งลูก ความรัก ยิ่งจะมีมาก ถ้าลูกคนไหนที่ ยัง ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ก็อาจจะ ทุ่มเทความรักหรือเอาใจใส่ลูกคนนั้นมากกว่า บางทีอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้บางคนนะครับ บางคน น้อยอกน้อยใจว่า พ่อแม่รักแต่ลูกคนนั้น รักแต่น้องคนเล็ก รักแต่พี่คนโต รักแต่คนนั้นคนนี้ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราดูให้ดี และถ้าเราดูให้ดีอาจจะเป็นเพราะว่า น้องคนเล็ก อาจจะยัง ไม่ประสีประสา ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อ แม่ ปู่ย่า ถึงอาจ ถึงได้ทุ่มเทความรัก เอาใจใส่ น้องคนเล็ก มากกว่า พี่คนโตอาจจะถูกละไว้ เพราะพี่คนโต พึ่งตัวเองได้แล้ว รู้ความ รู้ภาษา มีรายได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้เป็นความจริงที่ผมอยากพูดให้ฟัง ผมเคยได้ยินบางคนบอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันเนี่ย ผม ผมยังไงครับ ผมเศร้ามาก เศร้าที่เขามองไม่เห็นว่าพ่อ แม่รักลูกเท่ากัน รักลูกเท่ากัน เพียงแค่การแสดงออก สิ่งที่เขา สิ่งที่น้องได้เนี่ย จริงๆเขาเคยได้มาแล้วตอนเขา ตอนเขาเด็ก อืม เขา เขาเคยได้มาแล้ว การดูแลเอาใจใส่แบบนั้น การประคบประหงมแบบนั้น ตัวเองเคยได้มาแล้ว แต่ตอนนี้ตัวเอง โตแล้วนะครับ โต โตแล้ว โตมากพอแล้ว ก็ สิ่งนั้นก็เลยต้องมาลงที่น้อง อืม ซึ่งน้องยังเด็กอยู่ อันนี้คือสิ่งที่อยาก อยาก อันนี้ก็ไม่ได้มา มา มาสอนใครนะครับ ก็ต้องการพูดความจริงให้ฟัง
อ้าวไม่มีใครดูเลย
ต้อง ต้องการ ต้องการพูดความจริงให้ฟัง ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรหรอก ตาจะ ตาจะพูดให้จบ เพราะว่าบันทึกไว้บางทีก็มีคนเข้ามาฟังทีหลัง อันนี้นะก็จะครบประเด็นแล้วนะครับครบประเด็นแล้วก็คือยี่สิบห้านาทีอ่ายี่สิบห้านาที
มันนุ่ม
ประเด็น ในหัวข้อ หยุดไม่หยุด แก้ไขไม่แก้ตัว รักแท้ดูแลได้อ่าสาม เรื่อง <laughs> สามเรื่องสามสามเรื่องสามรส ก็ หมดเวลาพอดีขอบคุณ คนที่เข้ามาเจอแล้วก็ฟังขอบคุณคนที่เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาทักทายก็ มีอะไรนะครับมีอะไร อยากให้พูดเรื่องอะไรก็ ก็เม้นไว้ในในในใต้คลิปเดี๋ยวผมจะดูอ่าเดี๋ยวผมก็จะ เลือกประเด็นที่ ที่อาจจะสนใจแล้วก็สำหรับคำแนะนำบอกว่าแนวความเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแก้ไขครับอ่าเดี๋ยวผมผมจะแก้ไข เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมแก้ไขไม่แก้ตัวก็วันนี้ก็ขอ
อ่าฮะ ว้า คิงช้างเชียงเชียงยง
ขอขอ
คิง
จบ
ตัมนม
คลิป นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทำความผมนะ เดี๋ยวก็ได้หนูทำได้เลย ทำแบบมาแล้วนะนี่เนี่ย
โอ้ ตาลืมกดบันทึกมันจะได้บันทึกให้น้อยๆเนาะ
สวัสดีครับ โอเคทำได้ลงเลยนะ